ความหวานของกาแฟ
หมักกี่วันครับ
สามวันสามคืน ไม่ให้เน่าเกิน
อืมหอมมาก เราต้องเก็บตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาเอามาคั่ว เอามาตากแห้งเหมาะสำหรับการพักผ่อนเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ สวัสดีครับ Lucas on tour วันนี้นะครับ จะพาขึ้นบนดอย เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าเจ้าของไร่กาแฟ วันนี้เราจะสัมผัสกับเมล็ดกาแฟจริงๆคั่วบดจริงๆลูคัสจะขึ้นดอยกับป้าไหมแต่ลูคัสขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวลูคัสอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ป้าไปทำงาน เดี๋ยวป้าจะขึ้นไปบนดอยเนาะติงตะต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 อนนี้เราอยู่ที่ลำปางนะลำปางมีอะไรดีมากก็ที่นี่ครับผมมีแต่กาแฟทั้งนั้นเลย แต่วันนี้เราไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆอยู่บนดอยเนาะโอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปบนดอยนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทางผู้ใหญ่ก่อนที่ผู้ใหญ่เป็นเจ้าของร้านพระนครคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคัดสรรเมนูกาแฟตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเมล็ดคั่วบดแล้วก็ไปถึงก้นแก้วเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่จุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่จุกก็จะขึ้นไปกับเราอยู่ข้างบนดอยนู่นเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งที่ข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นไปบนดอยนะครับ มากับโซเฟอร์พี่ยูครับพี่ยูเป็นเจ้าของสมาร์ทฟาร์มนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะพาขึ้นไปข้างบนเลย เดี๋ยวข้างบนจะมีอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะขึ้นไปเนี่ยเราจะไปดูโรงคั่วก่อนโรงคั่วของกาแฟดอยแม่จอกนะครับ
ครับใช่แล้ว
ว่าจะเป็นยังไงบ้างตะเอ
นี่ครับ
นี่ผู้ใหญ่แล้วก็มานะครับ
ได้อยู่ข้างหลัง
อันนี้ยังไม่ได้ถึงนะครับ แต่ว่าเรามาเปลี่ยนถ่ายรถก่อน เพราะว่ารถคันนี้ใหม่เกินเนาะเดี๋ยวเจ้าของทางฟาร์มเนี่ยเขาจะพาเราอ่ะใช้รถคันนี้นี่ แล้วเราก็นั่งแบบนี้เลย เอาไม้แล้วก็นั่งขึ้นไปบนดอยเลย นี่แหละ เขาเรียกว่ามาถึงที่ก็ต้องสัมผัสถึงที่ว่าขึ้นไปดอยจะเป็นยังไงเอาวิธียังไงครับเนี่ย
อันนี้เราก็จะเอากาแฟเนาะที่เราคัดเสร็จแล้วผ่านกระบวนการคัด
วิธีการ
ก็จะมาคั่วตัวนี้ ลงปล่อยดำตัวดำตัวนี้ถังตัวนี้จะคั่วคั่วเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมา cooling fan ระบายความร้อนตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ออก ปล่อยกาแฟลง โอเค
วันหนึ่งผลิตได้เยอะไหมครับการคั่ว
คั่วนี่ประมาณครั้งละ หนึ่งร้อยกิโล คั่วต่อครั้งครับอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เดือนหนึ่งก็ประมาณสองสามร้อยกิโล
คันนี้เป็นคันบุกดอยใช่ไหมครับ อันนี้คือที่นั่ง โอ้โห
ตั้งของสำหรับแขก
เนี่ย
วี ไอ พี
สุดยอดเลยครับสำหรับขนถ่ายแรงงานครับ ผู้ใหญ่ก็ต้องมานั่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้รับบรรยากาศเต็มๆบนดอยกัน เราจะไม่นั่งครับเบาะนุ่มๆเนี่ยเราจะไม่นั่ง เพราะเบาะนุ่มนี้สำหรับเนี่ยแหละครับ สัมผัสสัมผัสจริงๆลำบากจริงๆ กว่าจะมาเป็นกาแฟดอยแม่จอก แล้วก็ร้านพระนครคาเฟ่อีก บอกเลยว่าร้อนมาก แต่ก็ต้องสู้ครับ หลังจากนั่งรถมาเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอครับ ชิวๆมากเลย
ชิวๆมาก
<laughs> บรรยากาศบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
สบาย
กว่าจะมาเป็นเมล็ดกาแฟไม่ทองนี่ไม่ใช่ธรรมดา บอกเลย หนทางบนดอยไม่อร่อยเหมือนเม็ดกาแฟนะจ๊ะ
อืม ผมต้องยืนนะตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะผ่านหมู่บ้านทางชาวดอยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงทางสวนสมาร์ทฟาร์มของพี่ยูเนาะ แค่มีน้ำมีไฟเนาะ แต่น่าจะไม่มีเน็ตนะครับ เป็นส่วนสุดท้ายของดอยแม่จอกครับ เป็นส่วนสุดท้าย จุดหมายปลายทางทุกคนจะอยู่ตรงนี้ ดอยแม่จอก เดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีแล้วก็ทางโรงงานกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
สวยมากเลยนะครับ
มีสมุนมารับเต็มเลย
เนี่ยที่เราไปคั่วที่โรงคั่วเมื่อกี้นะไปคั่วเสร็จแล้วเราก็เอาไปจำหน่ายที่หน้าร้านเจ้าโฮมครับเนี่ยต้นทางของกาแฟแม่จอกอยู่ที่นี่เองครับ
ทำไมเป็นสีนี้ครับ
ที่เป็นที่ที่เป็น
แล้วแล้วแล้ว เราต้องไปสีก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับสีแล้วเราจะข้างใน
อ๋อ
เนี่ยนี่คือ
อ๋อข้างในมันจะเป็นสี นั่นเหรอ
อ่าที่เป็นสีแดงเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสูตรของกาแฟดอยแม่จอกเป็นเอกลักษณ์ของเราเพราะว่าเราจะต้องทำการวิธีหมักหมักตรงนี้ครับเพื่อที่เราคุยกันเมื่อคืนอ่ะเราจะดึงความหวานของความหวานของกาแฟ
หมักกี่วันครับ
สามวันสามคืนเนี่ยเนี่ยหมัก หมักให้มันหอม
อืม
จะไม่ให้มันเน่าไม่ให้เน่าเกิน
อืมหอมมาก
มันก็จะเหมือนกินกาแฟที่เราไอ้อะไรนะที่ตัว signature เมื่อวานอ่ะก็จะเป็นกลิ่นว่า
ถ้า signature เนี่ยเมื่อกี้ลืม
ว่า
ข้างโรงคั่วอันนั้นจะเป็นโรงบ่มหรือโรงไปเลยครับพาไปดู
อ๋อ
โรงตากครับเราจะใช้ในควบคุมอุณหภูมิคือหนึ่งมีเครื่องดูดอุณหภูมิ
อืม
สองมีแอร์
คือจุดสิ้นสุดของบนดอยนี้นะครับ รอบๆเราจะอยู่กลางกลางหุบเขาเนาะ ส่วนหุบเขาอ่ะจะเป็นต้นเมล็ดกาแฟทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นกาแฟจริงๆเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน เมล็ดกาแฟก่อนที่จะเอามาคั่วหรือเอามาผ่านกรรมวิธีเนี่ย เวลาคนงานเข้าไปเก็บนะครับ มันจะมีเป็นสีเป็นสี ซึ่งจะเก็บแต่ตัวสีแดง นี่คือต้นต้นกาแฟ เนาะ ทางเมล็ดมันก็จะเป็นพวกนี้ นี่ อันนี้ต้นนี้น่าจะโดนเก็บไปแล้ว อ่า ต้นนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ เราต้องเก็บตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามา เอามาคั่ว เอามาตากแห้ง เหมาะสำหรับการพักผ่อน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ สมุนมานี่มาเร็ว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 สมุนมา เอาพ่อครับ สวัสดีครับ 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 ได้อะไรกินครับวันนี้
ก็ยังแม่ก็ยังต้อง
อันนี้เป็นพ่อของเจ้าของสวน เนี่ย เรากำลัง เดินทางขึ้นเขานะครับ เราต้องฟิตร่างกายก่อนที่จะขึ้นเขา แต่วันนี้เราใช้เวลาเดินทางมาขึ้นมาประมาณสองชั่วโมง แล้วเราก็อยู่ที่นี่ประมาณสองชั่วโมง แล้วเราก็ต้องกลับไปอีกสองชั่วโมง เท่ากับวันนี้เราต้อง ใช้เวลาทั้งหมดหกชั่วโมง นะครับอุ้ย
ยกกินอะไรก็
กินผัก
น้อง
กินผักอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
เมื่อกี้อธิบายอะไรไปบ้างครับ
กาแฟที่สมบูรณ์คือเป็นพุ่มครับนี่เป็นพุ่มพุ่มใหญ่
อืม
อืม
สมบูรณ์นี่ต้อง
เนี่ย
ใบเยอะไหมหรือใบน้อยครับ
ใบเยอะต้องเยอะเยอะครับอย่างเงี้ย เนี่ย
ใบเยอะแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
ลูกเยอะด้วยใช่ไหมครับ
เนี่ย สำคัญ เพราะว่ากาแฟเราจะไม่ให้ต้องให้สูงเยอะเพราะว่า เนี่ย
อ๋อ
ยอดออกมา
แต่ถ้ามันแทงยอดมันก็หักเลย
หักเลยครับไม่งั้นถ้าใครมีกิ่งกรรไกรตัดกิ่งแล้วก็ตัดเลย
ครับ
คือให้มันเป็นทรงพุ่มเงี้ยเก็บก็ง่าย
แล้วเราควรจะเก็บสีไหนครับ
สีแดงครับ นี่
อืม โอเค
ครับผม
อืมแต่มันก็หวานหวานนะ
หวานครับมันจะมีเยื่อเยื่อข้างในข้างในของมันอยู่ตรงเนี้ยเพราะอะไรเราถึงหมักใช่ไหมเนี่ยเยื่อพวกเนี้ยมันจะซึมเข้าไปที่สาร
อืม
ตัวนี้สำคัญ ฟิน
ฟินเลย
กี่กี่ไร่นะครับพี่ยูทั้งหมด
ถ้าจุดนี้สามสิบไร่ครับ
หกสิบกว่าไร่
เรามีหลายที่เนาะ
ตัวที่เก็บแล้วผมขอสักกำหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยครับเอา
อยู่ไหนครับพี่ยู อยู่ข้างล่างเหรอครับ
เดี๋ยวเราไปเก็บ เอาข้างล่างก็ได้ เยอะแยะเอาสดๆเลย มีโอกาส ทำเป็นที่
เลี้ยงปลา โอ้ มาที่นี่ไม่อดครับ มีงูเหลือมไหมครับ
ไม่มีหรอกงูพูดพูดถึงว่าโล่งโล่งเตียงงูงูเหลือมมันจะไม่ค่อยชอบอยู่ ชอบอยู่อะไรที่แบบมันมีน้ำเยอะๆรกๆอย่างเงี้ย
เวลาเขาเก็บเขาก็เก็บตัวสีแดงนะครับ ตัวสีเขียวเขาไว้อีกสักหน่อยมันก็จะสุก แล้วมันก็จะสุกเรื่อยๆนะครับ ปลอดสารพิษครับดอยนี้ หลังจากที่เราไปเก็บกาแฟมาเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกรรมวิธีการโม่ โม่เมล็ดกาแฟ ขั้นตอนแรกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็หลังจากที่เราหมักเราก็จะมากระเทาะเปลือกออกเพื่อจะเอาไปตากเนาะ
บอกเลยว่าคลิปที่เรามาทำในวันนี้ Lucas on tour นะครับ พามาดูไร่กาแฟต้นกาแฟจริงๆแล้วเนี่ยมีความรู้ได้ความรู้ไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่เก็บเมล็ดจากต้นเลย แล้วมาผ่านสู่โรงโรงโม่โรงโม่กาแฟ หลังจากนั้นการที่จะผ่านโรงโม่กาแฟเนี่ยก็จะผ่านไปแปรรูปหลายๆส่วนอีก ไม่ใช่ว่าเปลือกมันก็จะไปทิ้งไม่ใช่ เปลือกก็จะมีอีกกรรมวิธีหนึ่งที่จะแปรรูปไปเป็นกาแฟอีกเกรดหนึ่งมีหลายเกรดมากนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นโรงอบตากแห้ง เดี๋ยวจะพาไปดู เมล็ดกาแฟสวยมากนี่เลย เขาก็จะคัดมาอย่างดีเนี่ยครับ กรอบจะกระเทาะเปลือกออก ข้างในคลิปนี้พาผู้ชมมาคุ้มมากๆนะครับ
การคัดแยกเมล็ดเนาะเราเก็บมาแล้ว เราจะอันนี้จะเป็นกาแฟปีแรกมันค่อนข้างที่จะลอยเยอะหน่อย
อันนี้คือหลังหลังจากเก็บมา
ใช่
หลังจากคนงานเก็บมาปุ๊บเราก็ต้องมาคัดแยกอีกทีนึงใช่ไหมครับ
จากคนงานเก็บมาปุ๊บเราก็มา
โอเค
คัดแยกอีกทีหนึ่งเนี่ย เอาลูกที่ลอยเอาไปทำอีกแบบหนึ่งเอาลูกที่จมไปหมัก
ตัวลอยกับตัวจมมันต่างกันยังไงครับ
อ่าตัวลอยอ่ะ
มันจะเบากว่าคือมันสุกมาก
มันเบากว่าคือหนึ่งฝั่งอ่ะจะมีเมล็ดที่ดีหนึ่งฝั่งอ่ะจะมีเมล็ดที่ แห้งหรือว่ามีน้ำหนักเพราะฉะนั้นเราเราจะมาทำอย่างเงี้ยไม่ได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีฝั่งนี้เสีย
ครับ
ไม่มีสารข้างใน
อืม
ครับทีนี้นะทีเนี้ยเราก็ ลอยน้ำก็
กระบวนการลอยน้ำอาลุงลอยน้ำ
เราก็คัดเอาเอาอ่าแยก
อ๋อคือตัดตัวที่มันลอยออก
แยก อ่าใช่ใช่ใช่เนี้ยเราก็ไปเอาไปทำอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยเราก็จะไปทำเป็น กาแฟดำกาแฟอะไรนะโบราณกาแฟหลายๆอย่างอ่ะที่ เผลอๆหลายๆแบรนด์อาจจะไปใช้แต่ของเราไม่ใช้เราใช้ตัวข้างล่าง อืมเราก็ทำความสะอาด เมล็ดก่อน ที่เราจะไป process ต่อ ล้างอีกทีนึง ดูกาแฟแต่ละแก้วที่คนถือไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
รอบนี้ให้ผู้ใหญ่คนได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ได้ ได้
เดี๋ยวได้เออจริงๆนะเรามาสัมผัสแล้วไง
อ่า
อ่า
อ่าลองดูครับ
เราสามารถไปคุยกับลูกค้าได้เลยเรากำลังทำกาแฟอยู่
สนุกเลยนะ
อืม
ทีนี้ต้องทำไงครับ
ช้อนออก
เออ
อ่ามือโปรเหมือนกันนะนี่ อ่า professional
Professional
อ่า ความสะอาดความสะอาดมันจะได้มีเชื้อโรคไม่มีแบคทีเรียเวลาเราหมักถ้าเราหมักแบบเก็บมาแล้วก็หมักเลยแบคทีเรียหรือเชื้อโรคมี
นี่ก็มาน้ำสาม อืม โอเคอันเนี้ยคือการลอยน้ำเนาะ หนึ่งสองสามสี่ผึ่งแดดให้น้ำมันแห้ง
อืม
เออเพราะว่าเราจะเอาไปหมักถ้ามีเวลาน้ำมันจะเน่าเร็ว
เราต้องผึ่งให้มันแห้งไหมครับหรือว่าแค่สะเด็ดน้ำ
อ่าให้แห้งยิ่งดีครับถ้าอันนี้จะเป็นช่วงฤดูแรกถ้ากลางๆปีจะเยอะกาแฟจะเยอะ เพราะเราซื้อลูกสวนเราอีก
ก่อนที่จะเรียกว่าเมล็ดกาแฟ
จะเรียกว่าเมล็ดกาแฟ
ใช่
บอด
ผลอะไรเมื่อกี้
บอด
ผลอะไรเมื่อกี้ลี่ลี่นะ
เชอรี่
อ่า ผลเชอรี่ครับ
เขาเรียกว่าเชอร์รี่ อันนี้เชอร์รี่
เชอรี่
ที่เราตากเป็นกะลาเวลากระเทาะเปลือกกะลาออกจะเป็นสารเหมือนข้าวสารเรานี่แหละ
อืม อืม
เพราะว่าตรงตรงที่ตากมันยังไม่กระเทาะเปลือกเพราะว่ามันมันมันยังมีเปลือกชั้นนอกอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเขาเรียกว่ากะลาเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชม สวยมาก อืม
น้ำกะลาของเราก็น้ำฟรี
คือทุกอย่างคือธรรมชาติอะที่เนี่ย
ธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติของเรา
สดๆจากต้น
กินเลยเนาะ
อ๋อเอาผมบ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 มสวดมนต์ก่อนครับ เอาให้มันไปไกลๆก่อน เรามาถึงที่ขนาดนี้เราต้องลงมือทำนะครับ นี่ หลายทุกบทบาท ผู้ใหญ่เก็บกาแฟ ทุกคนล้วนแล้วจะมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด พอถึงเวลาไปให้สุด ทำธุรกิจสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะครับ ขึ้นดอยแม่จอกเป็นคลิปที่สุดยอด แนะนำใครที่อยากจะขึ้นมา
มาเก็บกาแฟด้วยกัน
มาเก็บกาแฟด้วยกัน รับรองติดใจกับบรรยากาศโคตรดีมากๆ หิวใจ หิวทุกอย่างได้หมดเลย ออกจากเมืองหลวงที่มันวุ่นวาย ขึ้นมาปีนเขากัน ลากันด้วยการเก็บกาแฟของผู้ใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ